Come on. Turn it, turn it, turn it up. Ooh, yeah. Turn it, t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 urn it up. Sexy. Turn it, turn it, turn it up. Come on, baby.
ก็ถ่ายปก FHM ค่ะ ในความรู้สึกตัวเองเหรอคะเป็นคนเซ็กซี่ไหมก็เราก็อยู่กับตัวเองเราก็ชินแล้วอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างของของเราอย่างเงี้ยเราก็เห็นมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วอะไรเงี้ยก็อาบน้ำแล้วก็ดูตัวเองเราก็ก็ไม่ได้รู้สึก เสน่ห์หรอก็คงเป็นความ ตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีอารมณ์ขันนิดหน่อย
I told you I'm going to the best I can. I know what I gotta do to make my dream come true.
เรื่องโครงสร้างอะไรเงี้ยมันก็คงจะจะแตกต่างกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ฝรั่งอาจจะได้ได้เปรียบเรื่องช่วงตัวยาวอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าคนไทยก็ ชมว่าผู้หญิงเอเชียเขาจะมีความกลมอะซึ่งมันจะแบบมีความเป็น feminine กว่าแบบ อย่างชมอย่างเงี้ยจะเป็นคนตัวแบนอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะดูแบบบางทีบางมุมมันจะดูแบบเก้งก้างเก้งก้างแต่สำหรับชมเวลาเวลาเจอผู้หญิงรูปร่างที่เขาแบบกลมๆแบบ มันก็ชมก็รู้สึกว่าเออแบบเขา feminine ดีดูเป็นผู้หญิงดูแบบเซ็กซี่ดีอะไรเงี้ยค่ะ ชอบชุดไหนเหรอ เออจริงๆ ชุดที่สองก็น่ารักดีนะคะที่อยู่บนเตียงที่เป็นเสื้อคลุมจริงๆเหมือนแบบเป็นเป็นเป็นเสื้อคลุมที่ใช้ใส่แบบ อยู่บ้านในห้องนอนอะไรเงี้ยแต่มันมันไม่ไม่ practical เราก็ไม่รู้จะคลุมอะไรเพราะ see-through ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่แบบ pattern มันน่ารักดีค่ะ ก็ชอบคนตี๋ค่ะก็ยังยืนยันเหมือนเดิมใครมาถามกี่ทีกี่ทีก็บอกว่าชอบหนุ่มตี๋ก็ไม่ต้องเป็นลูกครึ่งก็ได้ค่ะก็ เอ่อ ไม่ต้องหล่อมากก็ได้ความหล่อทำอะไรชมไม่ค่อยได้ค่ะจริงๆชมชอบมองภาพรวมดูบุคลิกของเขาดูอะไรอย่างเงี้ยมันความลงตัวดู healthy อะไรอย่างเงี้ยค่ะดูสมส่วนในในในแบบที่เป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
No really Hip hip hop hip hop hip hip hop
ก็เรื่องแข่งรถก็หยุดมาประมาณ สองสาม ปีแล้วค่ะ ไม่ได้แข่งแล้ว ส่วนมากคนก็จะบอกว่า เอ้ย คอนทราสต์กันอะไรเงี้ยดูเป็นผู้หญิงเป็นอะไรเงี้ยไม่น่าจะมาทำอะไรแบบนี้แต่ช่วงนั้นก็ก็ได้ภาพอีกแบบหนึ่งไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้แบบเรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้อะไรเงี้ยนะถ้าเป็นผ้าพับไว้คงคงไม่ได้เจอกันที่ FHM ก็ เออไม่ค่ะเป็นคนไม่เจ้าชู้เลยค่ะ ก็ถ้าเอาถ้าส่วนใบหน้าก็คงจำตาได้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะที่ว่าน่าจะเป็นจุดเด่นที่สุด เอ่อส่วนถ้าเรื่อง body ก็คงความความยาว <laughs> ระยางที่ยาว อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างที่บอกคือ เป็นคนตัวแบนเพราะฉะนั้นก็จะได้บางทีจะได้เปรียบเหมือนกับเหมือนดูเหมือนผอมผอมเพรียวอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแต่จริงๆแล้ว ไม่ใช่หรอกมันเป็นแบบเหมือนแบบเป็นเป็นข้อได้เปรียบ ของพันธุกรรมเราอะไรเงี้ยค่ะ
Nobody can stop in it, step in it. こっち来いよ with the guarantee. もちろん エーオービーなら ain't no hope. 欲張りな girl なら当然のこと欲しいものは誰が何と言おうと欲しいの Yes, we want more. さんびゃくろくじゅうども台無し腹がるひゃくはちじゅう
ถ้าเจอแฟนเจ้าชู้จะกำราบยังไงล่ะคะ ก็คงต้อง make sure ก่อนว่าเขาเลิกเจ้าชู้ถึงจะเป็นแฟนอะ
อ๋อคือเขาชูก็ไม่ยุ่งไม่
เออ ใช่ถ้าคนเจ้าชู้ก็ไม่อยากก็ไม่อยากยุ่งใช่แต่โอเค
ไม่ชอบ
background ที่ผ่านมาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าเขาพิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่าเออว่าหยุดนะอะไรเงี้ยมันก็ก็โอเค ก็สำหรับ FHM ปกนี้นะคะรู้สึก หายไปปีหนึ่งเนาะประมาณประมาณปีหนึ่งเลยค่ะก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันเชื่อว่าปกนี้สวยกว่าปกเดิมแน่นอนนะคะยังไงก็ติดตามด้วยก็ทุ่มเทเต็มที่ค่ะ
I can't stop it.